ญี่ปุ่น
นาบโลนาบโล
นาบรุ
นาบรุ
โอ้
บ่มาแต่ดาวอังคาร
บักเพียงมีหาเหลี่ยม
นาบรุ ลาบไก่เนาะ
บ่แม่นนกคุมบ่
ว่าลาบไก่พี่น้อง
หลับไก่
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ รายการฮักบ้านเกิดมื้อนี้กับผมดีเจจิ้งเหลนไฟครับ ขอนำท่านผู้ชมที่อยู่ทาง Facebook หรือว่าทางไลฟ์หรือว่าทาง YouTube ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Subscribe กดถูกใจมาได้เลยครับ รายการฮักบ้านเกิดท่านผู้ ชมที่อยู่ ทางบ้าน
ครับครับครับ
ได้รู้จักกับเมนูอย่างหนึ่งครับ ที่แสนอร่อยนะครับ ก็คือ
ลาบไก่
ลาบไก่พี่น้องมื้อนี้นำเสนอมื้อนี้
ครับครับ
เห็นบ่พี่น้องนี่คักนี่มื้อนี้
มันผิดแปลกหรือเปล่าบักเพียงจำเกียร์ดีกว่ามั้ง
มีสูตรนะครับ
มีสูตรแก้เมา
<laughs> มักเปียกนะบ่นี่เฟืองกับแก้เมาอันนี้มีหยังแน่สูตรมันเฮ็ดหยังแน่นี่
แก้เมา สูตรมันนี่ใส่ข้าวคั่ว
อ๋อ
ผงชูรสน้ำปลา
ข้าวคั่ว
โอเค
หัวสูตรน้ำปลา
หอม
อันนี้มีหยังครับนี่
แก้เมาเฟียงแก้เมาเกี้ยว
เพียง เพียงเป็นดาวได้
กับแก้มกับแก้มครับกับแก้ม
อ๋อ
บ่ต้องคนเป็นดาวบักเพียงเป็นดาวได้กันครับนี่
กับแก้ม
เอาชิมครับชิมให้ผมดูหน่อยครับ
กับแก้มกับแก้ม
เบิ่งแน่ครับ
ครับครับ
อันนี้พระเอกของเรื่องนี่พี่น้องนี่ เอาชิมเบิ่งครับนี่
กับแก้มกับแก้ม
แซ่บบ่ โอ้
ครับครับครับ
ตอนไป
ครับ
ก่อนนั้นน้ำตกตาดให้คือบ่หน่อย
ว่า เอา
คนไม่ต้องเป็นดาวมะเฟืองก็เป็นดาวได้
เออ
ครับครับ
กินเป็นยาบ่ครับนี่
กินเป็นยาเลยครับเนี่ย
อ๋อบำรุงร่างกายได้
ยาลดความดัน
เออลด
ยาลดเบาหวาน
แก้วินแก้เมาน้ำเนาะ
แก้วินแก้เมาน้ำ
ห้อยฟ้า
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
ได้ครับ
ไปรู้หา
ว้าวพระเอกหน้ากล้องปาน เอาชิมมึงดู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  โอ้ยนะพี่น้อง
ปิดแล้วปิดแล้วบอกว่าแต่ปิดบอก
สุดยอดอาหาร
สุดยอดสุดยอดยังครับยัง
เดี๋ยว
นี่ครับนี่ครับสุดยอดที่กันครับอันนี้ท่านพี่ชิมดูนี่เอา มาแต่ใส่นี่
นาบโลนาบโลนาบโล
ญี่ปุ่น นับรู้
นาบโลนาบโล
โอ้ซับ
บ่มาแต่ดาวอังคาร
ยังมีหาเหลี่ยม บักเพียงมีหาเหลี่ยม
เออ โอเคโอเคสุดยอดสุดยอดสุดยอด
แต่ผู้ใดที่มาคบผมมันต้องมีหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมไปเด้อ โอเคครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับอาหารเมนูมื้อนี้
ครับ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 แซ่บแซ่บแซ่บ
ของเขามื้อนี้ก็คือ ลาบ ไก่เนาะ
โมเมนนกคุมบ่
ลาบไก่พี่น้องเด้อนี่คือ
เอา
ลาบนกลาบไก่ครับนี่
เนี่ย เป็นสาวขนาดมากมัน
พี่น้องมาคบสังสรรค์กันมื้อนี้มีความสุขพี่น้อง
ครับ
จากนา
นี่
ครับรายการฮักบ้านเกิดมื้อนี้ ก็ขอจบรายการไว้เพียงแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวชั่วก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เหลือเอากิน
ดูครับ มะเฟืองเป็นดาวได้คนทำไมจะเป็นไม่ได้
สุดยอดสุดยอ สุดยอด สุดยอด
คนมัน
ครับพี่น้อง มื้อนี้ชมรายการฮักบ้านเกิดทาง
งานจบ เอาแค่นี้ไป
กับผมก็ดีเจหนุ่มจิ้งเหลนไฟก็ขอจบรายการแค่นี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
Okay. Yeah.
วิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์นะครับ หรือชอบมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้กด Subscribe เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ติดตามช่องของผมนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ